การลงมติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าผ่านฉลุยนะคะ หลังจากที่อภิปรายกันมา
ครับ
สาม วัน แต่ปรากฏว่าพอไปดูในรายละเอียดมีเสียงแตกทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลหลายคนบอกว่าสะท้อนการเมืองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่ค่ะ ไปดูรายละเอียดของการอภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระแรกนะคะ เป็นเวลา สาม วัน วงเงิน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทเมื่อวานนี้มีการลงมติโหวตโดยมีผู้แสดงตนเป็นองค์ประชุมทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน ปรากฏว่าผลโหวตเป็นไปตามคาดค่ะ คือมีมติรับหลักการ สามร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง มาเช็คเสียงฝั่งรัฐบาลกันบ้างนะคะ มีทั้งหมด สามร้อยสิบห้า เสียง เป็นเสียงของพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง สสทั้งหมดลงมติไปในทิศทางเดียวกัน คือโหวตเห็นด้วยมีเพียงพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี นายสุชาติตันเจริญ และนายอดิศรเพียงเกต สสบัญชีรายชื่อ ที่แจ้งว่าป่วยไม่ได้มาร่วมประชุมด้วย ส่วนนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สสเชียงราย รองประธานสภา งดออกเสียงนะคะ เนื่องจากทำหน้าที่ประธานสภาในที่ประชุม ขณะที่พรรคภูมิใจไทย สี่สิบเอ็ด เสียง พรรครวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง พรรคชาติพัฒนากล้า สาม เสียง พรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง เสียง พรรคเสรีรวมไทย หนึ่ง เสียง พรรคพลังสังคมใหม่ หนึ่ง เสียง และพรรคท้องที่ไทยอีก หนึ่ง เสียง ลงมติเห็นด้วยทั้งหมด ส่วนพรรคพลังประชารัฐมีสสทั้งหมด สี่สิบ เสียง โหวตเห็นด้วยทั้งหมดนะคะ เว้นแต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และนางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ สสเพชรบูรณ์ ที่หายตัวล่องหนไปไม่ได้มาร่วมประชุม แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งสาเหตุด้วย
โดยเฉพาะพลเอกประวิตรเนี่ยก็ต้องยอมรับไม่ได้มาสภาเลยฮะ
ค่ะ
มารอบเดียวตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วที่โหวตครั้งแรกเลือกนายกที่คุณพิธาไม่ได้
อ่า ไม่ได้แจ้งป่วยแจ้งอะไรด้วย
หลังจากนั้นหายไปเลยครับ
ค่ะ หลายคนก็เลยใช้คำว่าล่องหน ต่อมาพรรคชาติไทยพัฒนามีทั้งหมด สิบ เสียง ลงมติเห็นด้วย เก้า เสียง ยกเว้นคนเดียวนะคะ คือนายประภัสร์โพธสุทน สสสุพรรณบุรี เป็นคนเดียวที่งดออกเสียงค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจที่สุดฮะคือคนอื่นเนี่ยที่ที่ไม่ได้โหวต ยอมรับ
ค่ะ
ร่างพรบงบประมาณเนี่ยก็จะเห็นว่าบางคนลา
อ่า
บางคนไม่ได้ลงคะแนนบางคนไม่ได้แสดงตนอะไรก็แล้วแต่แต่อันเนี้ยมันน่าสนใจที่ว่าลง
ค่ะ แต่สวน
แต่แต่ใช้คำว่างดออกเสียง
งดออกเสียง ก็ถือว่าสวนไหมคะพี่เอก
อืม จะใช้คำว่าสวนก็ได้ฮะก็น่าสนใจว่าเอ๊ะจะมีแรงกระเพื่อมคลื่นใต้น้ำอะไรจากคุณประภัสร์โพธสุทนหรือเปล่า
อ่า ค่ะ ขณะเดียวกันพรรคประชาชาติมีทั้งหมด เก้า เสียงนะคะ ลงมติเห็นชอบ แปด เสียง ส่วนในวันมูฮัมหมัดนอมทา สสบัญชีรายชื่อ ประธานสภางดออกเสียง เพราะว่าทำหน้าที่ในที่ประชุมค่ะ
มาดูฝ่ายค้านกันบ้างนะครับมีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เสียงเริ่มจากพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงครับก็ลงมติในทิศทางเดียวกันทั้งหมดก็คือไม่เห็นด้วย พรรคประชาธิปัตย์มียี่สิบห้าเสียงลงมติไม่เห็นด้วยยี่สิบสี่มีเพียงคุณชาตรีล่าพรหมสสสกลนครที่ไม่ได้มาประชุมแจ้งว่าป่วย ขณะที่พรรคครูไทยเพื่อประชาชนหนึ่งเสียงพรรคใหม่หนึ่งเสียงไทยก้าวหน้าหนึ่งเสียงอันนี้ก็ทิศทางเดียวกันลงมติไม่เห็นด้วยเป็นธรรมสองเสียงเนี่ยไม่เห็นด้วยหนึ่งเสียงอีกหนึ่งงดออกเสียง เพราะว่าทำหน้าที่รองประธานสภา
ค่ะ
คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาครับอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แล้วเป็นมารยาท แต่ที่น่าสนใจของฝ่ายค้านเมื่อกี้ฝ่ายรัฐบาลมาจากชาติไทยพัฒนาใช่ไหมฮะแต่ฝ่ายค้านเนี่ยมาจากไทยสร้างไทย
ค่ะคุณประภัส โอ้
ที่มีการลงมติที่น่าสนใจครับไทยสร้างไทยมีหกเสียง สามเสียงเนี่ย ลงเห็นด้วยไม่แปลกแต่มีอยู่สามเสียงลงมติ
ค่ะ
ว่าเห็นด้วยฮะ
เออ
เห็นด้วยกับร่างทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้าน คนที่โหวตเห็นด้วยคือนางสุภาพรสลับศรีสสยโสธรคุณหรั่งธุรพลสสอุดรธานี และก็คุณอดิศักดิ์แก้วมุงคูณทรัพย์สสอุดรธานีด้วย
อันนี้เรียกว่าสวนอย่างชัดเจนยิ่งกว่าคุณประภัสนะคะ เพราะว่าโหวตเห็นด้วยไปเลย
ครับ เห็นด้วยเลยอ่ะ
งานนี้ร้อนไปถึงคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ โพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X ค่ะ โดยกราบขอโทษพี่น้องประชาชน ที่สสโหวตสวนมติพรรค การกระทำที่ผิดต่อพรรค โดยพรรคเนี่ยจะเร่งส่งเรื่องให้กรรมการจริยธรรมของพรรคดำเนินการไต่สวน เพื่อเสนอกรรมการบริหารพรรคพิจารณาเป็นการเร่งด่วนคุณหญิงหน่อยบอกว่าหลังมีสสโหวตสวนมติพรรคแบบนี้ทำให้ไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง และขอโทษประชาชนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ล่าสุดเนี่ยคุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์เบื้องต้นแล้วคุณถากรบอกว่าได้ไปคุยกับสสสามคนที่โหวตสวนก็คือโหวตเห็นด้วยแล้วสสสามคนนั้นเนี่ยให้เหตุผลมาว่าเขาขออนุญาตโหวตเห็นด้วยนะเพราะว่างบประมาณน่ะมันลงพื้นที่บ้านเขาจริงๆ
ค่ะ อ่า
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
โอ้
ก็อ้างกับทางพรรคมาอย่างนี้ คุณถากรบอกก็เดี๋ยวต้องนำเรื่องนี้เข้าประชุมกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
ว่าจะลงโทษไหม
อืม
ขับออกไหมหรืออย่างไร
สอบจริยธรรมเร่งด่วนเลย
ครับแต่ก็ต้องยอมรับฮะสสหลายคนของไทยสร้างไทยเนี่ยเขาก็มีพื้นฐานความสัมพันธ์อันดีกับทางพรรคเพื่อไทยมาก่อนอยู่แล้ว
อืม
รอติดตามฮะชั้นต่อไปก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
ค่ะ
มาแปรยติงบประมาณที่เพิ่งผ่านไป
กลายเป็นว่าแตกทั้งสองฝั่งนะคะพี่เอก
ครับ
แล้วก็ทั้งสองฝั่งน่าจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง แต่ว่าแตกต่างกันไป
ใช่ฮะมีประเด็นที่น่าตามต่อนะครับว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรถึงอนาคตทางการเมืองหรือเปล่านะครับ